วันนี้อากาศดีนะฮะ หลังจากฝนตกเราก็ออกมา ขี่รถเล่นกันนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าวันนี้ซ้อนใครอยู่ น้าเอ๋ วันนี้เฮียพยักมาซ้อนซ้อเล็ก เอ๊เป็นไง ธรรมดาที่ไหนล่ะ เดี๋ยวขอตัวไปจับแน่นๆก่อน ซ้อเล็ก หวาดเสียว วันนี้เฮียพยักมาซ้อนซ้อเล็ก เอ๊เป็นไง ธรรมดาที่ไหนล่ะ หวาดเสียว
ทำไมทีที่สองมันต้องน้อยกว่าทีแรกอะ ต้องตรงๆนี้เหรอ โอเคเอาใหม่เอาใหม่
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ เอาไงกันดีล่ะกับความรัก เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอ พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง ให้ทำยังไงใจมันถึง
เอ๊ะดูนี่ หน้าส้ม
เขินทำไมคะ
นี่หน้าแดงฮะ
เปลี่ยนคู่ทันไหมคะ
ไม่ทันแล้วล่ะค่ะพี่แพท
พี่บอย
ครับ
พี่แพทนี่มาเป็นคู่กับพี่บอย
ครับ
ไม่ใช่ตุ๊กตาล้มลุกลูก
แรกไม่แผนเหลวเลย จับไปตกใจเลยนึกว่าจับอาม่า
บอกชื่อพี่บอยไม่ควรจะหยิบแรงๆ
ครับ
เดี๋ยวจะเปื่อยติดมือ เปลี่ยนคู่ได้ไหมคะ
ไส้กรอกซีพียังแน่นกว่าเลย
เพราะพี่บอย บอกเลยว่าพี่บอยไม่เหมาะกับแพทเลย
ทำไมฮะ
เพราะอีกคู่หนึ่งเหมาะกับแพทมากกว่า ทั้งสดใหม่ปลอดภัย แล้วก็น่ากินแบบ100%เหมาะกับไส้กรอก CP ของเรามาก
คู่นุ้นเขาทำไมความจริงเขาต้องคู่นุ้นสดใหม่ปลอดภัยและมีมอเตอร์ไซค์
ไม่เกี่ยว
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ของคุณน่ะ มันเก่า
ฮะ
มันเก็บมันโอ๊ย
แต่มันอร่อยอ่ะก็พอแล้วนะ
แหม
เราจะไม่พูดให้เราเสียใจเพราะมันตัดสินกันจากภาพอยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าอย่าเพิ่งทะเลาะกันค่ะอย่าเพิ่งแกล้งกันนะคะเพราะวันนี้เนี่ยคุณแพทบอกว่าเลือกไม่ถูกเลยจริงๆแต่วันนี้คุณแพทก็ต้องอยู่กับคุณบอยนะคะ
เปลี่ยนคู่ได้ไหม
ไม่ทันแล้วค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อตอนนี้เลย
ไม่ทันแล้วค่ะ
เออ
น้ำกับไฟถ้าใครได้ก็ดี หมากับแมวหมา ต่างไม่เคยมีจะพูดจา ยกที่โตโอยกมันออกลงเยีย อ่อยเยียเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริง
ทีมต่อไปนะคะ